สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรรณี สตอรี่นะคะ วันนี้ก็มา ทำกับข้าวกันเสร็จเรียบร้อย ก็มาจะเอาข้าวถวายพ่อแก่นะคะ มีข้าวมีสายบัว อันนี้พ่อแก่นะคะพ่อแก่ของเรานะคะ มีใบสี มีน้ำร้อนน้ำชา เสร็จสับเรียบร้อยวางข้าวไว้แล้วเดี๋ยวก็จะชง ชงชาก่อนนะคะ ชงน้ำชาถวายพ่อแก่ก่อนนะคะ ชงน้ำชาถวายพ่อแก่ก่อนค่ะ หยิบใบชาก่อนค่ะ นี่นะคะ ใบชาใส่ลงไป มีแก้วน้ำชาพ่อแก่ อันนี้นะคะมีทั้งพ่อแก่มีทั้งยักษ์สาคนทานมีทั้งพี่ไข่ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะคะ น้ำมาเติมกระติกน้ำร้อนหน่อยจ้า ลำดับต่อไปก็จะถวายข้าวพ่อแก่ก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังผลพลานังอุทกังวลังคุณครูจริยังปุเชมะ ขออัญเชิญพ่อแก่และทุกพระองค์มารับประทานอาหารนะเจ้าค่ะ พ่อแก่รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ยักษาคนทานมารับประทานอาหารเสร็จสับแล้วก็ พี่ไข่ก็มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะสาธุ แล้วก็ ตอนนี้ก็ถวายข้าว พ่อแก่รักษาคนทานพี่ไข่เสร็จสับเรียบร้อยทำกับข้าวเสร็จ แล้วอันดับต่อไปก็คือ เอาเสื้อผ้าขึ้นไปตาก โอ้ย ซักผ้าเอาไว้ เดี๋ยวต้องเอาขยะไปทิ้ง แยกผ้าก่อน นี่ก็ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน เสื้อของนายเล็ก เสื้อเรา ผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็ผ้ากันเปื้อน ชุดนอน กางเกง เสื้อ ไม่ได้ซักทุกวันแล้วนะคะซักสามวันสามวันสี่วันห้าวันซักทีนึง ซักทุกวันมันก็จะเปลือง ซักทุกวันมันก็จะเปลืองเปลืองแฟบเปลืองไฟ เปลืองทุกอย่างประหยัด สมัยนี้ข้าวยากหมากแพง โรคลายมันเยอะ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
เก็บค่าขยะ เก็บค่าขยะ
ได้ค่ะ สามสิบนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดีครบค่ะ
ของที่
สี่หนึ่งเจ็ดทับ ทับอะไรวะ ทับหนึ่ง พี่เปียกไม่อยู่จ้ะใส่กุญแจจ้ะ
เปียกไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ถ้าใส่ถ้าใส่กุญแจไม่อยู่ ออกไปตลาด ขอบคุณนะคะ มาเก็บค่าขยะนะคะ สามสิบบาท เสร็จ ตากผ้าก่อนค่ะ อึ๊บ อืม โอ้ย ไม่ยอมปิดประตูห้องอีกแล้ว แมวก็เข้าไปเยี่ยวไปขี้เหม็นหมด อืม ปิดประตูห้องให้เขาก่อน มาต้องปิดประตูห้องสิจ๊ะ ไม่อยากถ่ายสกปรก อืม สกปรกมากห้อง โอ้ย ตากผ้าค่ะ ตากผ้า ตากผ้าค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ